เมื่อเป็นโรคโควิดจำเป็นต้องกักตัวที่บ้านเพื่อความสะดวกและลดการแพร่ของโรคสู่บุคคลอื่น จะต้องเตรียมตัวดังนี้ จัดหาจัดเตรียมเครื่องครัวสำหรับจัดทำอาหาร อุปกรณ์ทานอาหารส่วนตัว งดรับประทานอาหารร่วมกัน จัดหาถุงขยะแยกสีสำหรับขยะติดเชื้อ แยกจากขยะทั่วไป สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา จัดเตรียมยาสามัญประจำบ้านสำหรับพยาบาลเบื้องต้น เช่น ยาแก้ปวดลดไข้ ยาแก้ผื่นคัน ผงเกลือแร่ จัดเตรียมสบู่และเจลสำหรับล้างมือและล้างมือทุกครั้งเมื่อสัมผัสภายนอก จัดหาแอลกอฮอล์สำหรับเช็ดเมื่อสัมผัสสิ่งของ ปรอทวัดไข้และเครื่องวัดออกซิเจน ซึ่งได้รับจากโรงพยาบาลที่เข้ารับการกักตัวของโรงพยาบาลแห่งนั้น และเครื่องใช้ส่วนตัวทั่วไปแยกจากของคนอื่นอย่างเด็ดขาด เพื่อลดการแพร่กระจาย อย่าลืม อุปกรณ์เหล่านี้ควรมีไว้สำหรับการกักตัวเมื่อป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า